ทุกคนครับเห็นเบ็ดตรงนู้นไหมด้านหลังเรานะครับเจ้าหลอนนะมันเป็นเบ็ดนะครับคือสำหรับคนที่ล่าเมกาโลดอนได้สองตัวขึ้นไปแล้วเวลต้องเกินสามร้อยใช่ครับวันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์ทำเบ็ดอันนี้กันครับไม่รู้ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนนะครับเราจะปล่อยกันได้เต็มที่นะน่าจะถึงวันจันทร์ซึ่งวันนี้วันศุกร์ครับก็วันเสาร์อาทิตย์จันทร์สามวันเต็มๆนะครับสำหรับเกมนี้ไม่ใช่เกมนี้ดิคอนเทนต์เนี้ยสามวันคือผมต้องต้องหาเมกาโลดอนนะครับอีกตัวหนึ่งนี่เดี๋ยวให้ดูนะครับเราต้อง more info ต้องการข้อมูลนะครับคือเวลเท่าไหร่สามร้อยขึ้นไปต่อไปก็อันนี้ต้องการเท่าไหร่เมกาโลดอนสองตัวนะครับ Original Owner ก็คือตัวเราเองนะครับต้องเป็นเจ้าของไอ้เราเสร็จแล้วเคลมรางวัลไม่ได้นึกว่าไปไกลๆเลยเด็กน้อยก็คือผมมีแค่ตัวเดียวนะครับแม่งด่ากูเด็กน้อยเลยนี่ตัวเดียวนะครับผมต้องหาอีกหนึ่งตัวเพื่อที่ผมจะทำเบ็ดอันนี้นี่คือเราตามหาเบ็ดแล้วนะล่าสุดอะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปหาเมกาโลดอนกันเลยนะครับอันนี้เซิร์ฟผมน่าจะยังไม่ได้เกิดอ่ะก่อนที่จะเริ่มคลิปไปมากกว่านี้อย่าลืมฝากกันกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจหรือว่าตอนนี้คือคนติดตามผมนะครับแค่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมดที่ดูเลยนะก็ใครที่เข้ามาใหม่ฝากกันกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับแค่นี้พี่ก็ดีใจแล้วนะทุกคนและคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับไปลุยกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมน่าจะออกเซิร์ฟไปหาเมกาโลดอนนะครับคือเซิร์ฟเนี้ยหาไม่เจอแต่ปกติเมกาโลดอนอ่ะยังไงก็หาเจอนะครับเพราะว่ามีแต่คนไม่ตกนะเพราะได้กันหมดแล้วนี่ครับพี่หาอีกตัวหนึ่งเป็นสองตัวนะครับก็คือทำเบ็ดอะไรเอาง่ายๆเอามาเดี๋ยวผมจะเปิดเรดาร์ก่อนนะครับผมน่าจะปล่อยยาวๆนะครับแล้วเดี๋ยวตัดกันมาสักพันตัว สองพัน ตัวแล้วเดี๋ยวจะมาดูว่าเราจะได้หรือไม่ได้นะครับคือผมใช้ skin ใหม่ด้วยคิดว่าคอนเทนต์เนี้ยน่าจะทำให้เรานะครับเวลถึง หนึ่งพัน แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าโอเคเดี๋ยวเราตกกันไปเรื่อยๆนะครับถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวจัดคูณแปดเลยนะครับโอเคทุกคนคือตอนนี้ผมตกไปประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับแล้วผมก็ได้คนมาช่วยนะครับเรียกไม่เรียกว่าช่วยเดี๋ยวพี่ไปหามาในกลุ่มนะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์คูณแปดนะครับยี่สิบเอ็ดชั่วโมงก็เรียกได้ว่าเราจะตกจนกว่าผมจะได้เมกาโลดอนแต่ว่าเราก็ต้องแข่งกับคนพวกนี้นะครับเนี่ยหนึ่งคนสองคนนะครับที่เขาจะต้องมาล่าเมกาโลดอนด้วยกันคือใครได้ก็ถือว่าโชคดีครับแต่ถ้าพี่ได้เนี่ยพี่ก็จะถือว่าเสร็จภารกิจนะครับแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็เรื่อยๆครับจนกว่าจะได้มีเวลาสามวันเต็มๆถ้าไม่ได้ก็เรื่อยๆครับยาวๆในการทำคอนเทนต์หาเมกาโลดอนทำเบ็ดมันเป็นเบ็ด skin แบบเหมือนเมกาโลดอนคีบไม่ใช่คีบดิงาบงาบเบ็ดอยู่น่าจะประมาณนั้นนะไม่ชัวร์เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวตกกันไปเรื่อยๆนะครับคือตอนนี้แน่นอนแล้วคือน่าจะได้ชัวร์ๆแต่ไม่รู้ว่าใครจะได้นะครับยี่สิบเอ็ดชั่วโมงยังไงก็ได้อยู่แล้วนะครับเมกาโลดอน lucky ของผมตอนนี้อยู่ที่หน่วยสิบร้อยพันอ้าวทำไมแค่หมื่นหกวะอ๋อถูกแล้วเราติดนิสัยห้าหมื่น lucky นี่อ่ะหมื่นหกถูกแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมปล่อยยาวๆเลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะได้ตอนไหนตอนนี้สี่ร้อยตัวยังได้ยังวะเดี๋ยวเช็คดูก่อนไม่ชัวร์นะต้องเช็คก่อนเออเช็คก่อนแป๊บนึงเช็คก่อนนะครับได้หรือเปล่าโอ้ได้ mythic มาหนึ่งตัวนะครับโอเคก็เดี๋ยวผมปล่อยไปยาวๆอีกสัก สองสาม ชั่วโมงเลยแล้วจะกลับมาดูใหม่ว่าจะเกลือหรือไม่เกลือนะครับมาครับคือตอนนี้ผมแอบดูตอนที่ เอ เอฟ เค มานิดนึงนะครับมีคนได้แล้วเมกาโลดอนแต่ไม่รู้ว่าคือใครนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดในกระเป๋าดีกว่า สามพัน ตัวนี้ผม เอ เอฟ เค ไปน่าจะหกชั่วโมงได้นะเดี๋ยวดูเวลาก่อนเดี๋ยวสิบหกชั่วโมงประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะครับไปจะเป็นของเราหรือเปล่าเมกาโลดอนคือตอนนี้มันไม่บอกชื่อนะว่าครับว่าใครได้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูอ่ะอันนี้ผมออกเซิร์ฟเข้าใหม่ค่อยเลื่อนนะครับถ้าได้คือจบแบบโคตรไวถือว่าคุ้มนะเซิร์ฟว่าคูณแปดถ้าผมได้จริงๆแต่ถ้าไม่ได้ก็เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเรามีเวลาสามวันตอนนี้ก็ เอ เอฟ เค มาประมาณเกือบสิบชั่วโมงได้อยู่ครับประมาณ หกเจ็ด ชั่วโมงนะครับปึ๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บโอ้โหไม่ได้ครับเฮ้ยได้บ๊อบช้างนะครับผมสองตัวอ่ะกดออนมาเลยครับ งอมว่ะแม่งทำไมเราไม่ได้วะ ใครได้วะใครเฮ้ยตกตกตกปลาโอ้ยผมจะจะแปะจะหนึ่งพันแล้วนะเนี่ยผมว่าคอนเทนต์เมกาโลดอนผมน่าจะ หนึ่งพัน พอดีว่ะแล้วอย่างงี้มันจะมาอีกปะเนี่ยก็เขาน่าจะ เอ เอฟ เค ตกกันไปเนี่ยผมไม่รู้นะครับว่าในเนี้ยใครได้ซึ่งไม่ใช่เราอ่ะแน่ๆเลยอ่ะเดี๋ยวผมขายก่อนนะโอ้ได้ว่าสองล้านนะครับถือว่าเยอะมากๆนะครับเอ้ยชิบหายแล้วเพื่อขายเพชรไปไม่เป็นไรหรอกเนาะไม่เป็นไรเพราะเราเก็บ mythic ไว้นะครับเอาไว้แจกน้องๆเสียดายอ่ะไม่ได้โอเคก็เดี๋ยว เอ เอฟ เค กันต่อนะครับตอนนี้คือผ่านมาแล้ว หกถึงเจ็ด ชั่วโมงได้นะครับเดี๋ยวพี่จะปล่อยยาวๆเลยตอนนี้คือเวลาอยู่ที่ สิบหก ชั่วโมงดูไว้คูณแปดเป็นหลักเลยนะครับถ้าหมดแล้วก็คือผ่านไป สิบหก ชั่วโมงเดี๋ยวพี่จะให้ดูอัปเดตเรื่อยๆนะครับว่า เอ เอฟ เค มากี่ชั่วโมงแล้วตอนนี้ก็ตกไปเรื่อยๆครับยังเกลืออยู่ถ้าได้ก็เดี๋ยวจะมาโชว์นะครับว่าเบ็ดไอเมกาโลดอนเนี่ยสองตัวในแรกไปเนี่ยคุ้มหรือเปล่าเท่หรือเปล่าสวยหรือเปล่านะครับจะได้แบบตัดสินใจได้ว่าจะทำตามกันหรือเปล่านะครับเอาไปกันต่อเกลือตลอดเลย Tei CH เนี่ยก็เรื่อยๆนะครับ
Two thousand years later.
อ่ะตอนนี้นะครับผมก็ผ่านมาโคตรนานประมาณ แปดพัน ตัวคือ สิบหก ชั่วโมงปะลัคกี้ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ สี่ ชั่วโมงนะครับน่าจะสิบกว่าชั่วโมงอะแหละแต่ผมว่านานอะคือผมเพิ่งมาอัดนะครับอ่ะเดี๋ยวจะมาดูว่าตอนนี้ผมตกไปทั้งหมดกี่ตัวนะครับเราตกไปทั้งหมด หนึ่งแสนเก้าหมื่น จาก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ใช่ป่าวะว่าน่าจะใช่นะครับอ่ะเดี๋ยวดูพร้อมกันเลยจะเกลือหรือไม่เกลือผมเพิ่งตื่นแล้วผมก็มาลุ้นอุ้ยเวลหนึ่งพันพอดีเป๊ะเลยด้วยอ่ะเลื่อนเลยขอให้แบบเวลหนึ่งพันแล้วก็ได้ปลา secret ปลาอะไรก็ผ่านไปนะครับเมกาโลดอนอีกตัวหนึ่งพอใจและไปเลื่อนนะครับไปครับแต่เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยแต่มันไม่ไม่ค่อยดีใจว่ะมันไม่ได้เมกาโลดอนนะดิ <laughs> คือถ้าเลี้ยงผมอาจจะไม่ค่อยดีก็ขอโทษด้วยนะพอดีเพิ่งตื่นนะครับอ่ะเดี๋ยวก็ล็อกก่อนเลยตัวอะไรวะ skeleton เหรอเออแต่มันก็ก็โอเคมันก็ดีกว่าไม่ได้นะครับอ่าไปไปล็อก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 ผลประกอบงานอุ้ยได้ shark เหรอเอาดีๆต้องมันต้องอยู่ใน special นะครับถ้าเป็น shark อะไม่ใช่มันคือตัวนี้ shark อะแล้วผมได้ตัวอะไรวะน่าจะเป็นตัว ocean ปกติอ่านี่สองตัวนี้แต่ก็คือ ghost shark เลยเอาง่ายๆเออเออก็คือ ghost shark แล้วก็นี่ก็หนึ่งในหกแสนห้าแสนอืมได้ครบแล้วต่อไปเมกาลอนอีกตัวหนึ่งแม่งไม่ออกยากจังวะไม่เป็นไรผมไปดิวกับคนที่เปิดเซิร์ฟเวอร์คูณแปดมาเมื่อกี้แหละว่าเปิดอีกได้ไหมครับเดี๋ยวผมช่วยเขาก็เดี๋ยวเขาจะเปิดอีกก็คือถ้าอันนี้หมดก็ต่อยี่สิบสี่ชั่วโมงได้เลยนะครับก็เท่ากับว่าผมน่าจะได้ใช้คูณแปดอ่ะสี่สิบแปดชั่วโมงอ่ะในการทำเมกาโลดอนในครั้งเนี้ยซึ่งก็จากที่ดูมานะมันน่าจะออกแค่ตัวเดียวก็คือไอตอนตอนที่เมื่อกี้ตอนที่ผมอัดไปเมื่อกี้เลยแต่ว่าตัวตัวที่สองน่าจะยังไม่มีคนได้นะอยากได้จริงๆเลยวะได้สองตัวนี้คือโหดมากเลยนะอ่ะเดี๋ยวเรา เอ เอฟ เค ต่อตอนนี้เวลหนึ่งพันแล้วว่าโอ้โหดีใจว่ะเล่นมาจนได้เวลพันอ่ะโอ้โหเดี๋ยวขายก่อนนะน่าจะยังไม่ได้ขาย สี่พัน กว่าขายเลยนะครับโอเค ขายเกลี้ยงตอนนี้มีเงินห้าสิบสี่ล้านเดี๋ยวผมซื้อโทเทมไว้ดีกว่าเผื่อแบบช่วยเขาปักช่วยอะไรหน่อยนะอ่ะ lucky มาอันนี้คืออะไรวะอ๋อนี่เดิมเราเราซื้อไปแล้วนะใครยังไม่ดูนะครับก็ดูได้พี่ทำไปแล้วนะไอ้กีตาร์เนี้ยซื้อไปเลยนะครับสักสิบล้านเหลือสักสี่สิบห้าล้านแล้วกันโอเคครับน่าจะได้มาเยอะอยู่อะ เดี๋ยวว่าสิบสาม สิบห้า อันก็ประมาณสิบห้าชั่วโมงนะครับเดี๋ยวช่วยปักเรื่อยๆเอออ่ะเดี๋ยวเราน่าจะไป เอ เอฟ เค ตรงที่เดิมเลยนะครับคือเมกาโลดอนตรงนั้นแต่คิดว่าน่าจะเปลี่ยน skin เบ็ดละ skin นี้ไม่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 นำโชคเลยว่ะถ้านำโชคจริงๆเลยนะน่าจะเป็นไม่แบบว่าไม่มี skin เออมันจะนำโชคกว่าในความรู้สึกนะผมจะไม่เปลี่ยน skin ละเอาอันนี้แหละโชว์ความเก่าความเท่อะไรของมันไปนะครับหาเมกาโลดอนก่อนอยู่ตรงไหนวะอ๋อตรงนู้นตรงนู้นแต่คนตกเยอะมากเลยนะผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมแต่ว่าเขาก็อาจจะหาเหมือนกันแหละมั้งไอตัว skin เนี่ยคือเพิ่งมาหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะคือผมเพิ่งเห็นนะครับว่ามันมี quest แรกด้วยทำให้เมกาโลดอนเป็นปลาที่ตอนนี้มีคนอยากตกหรือเปล่าก็หรือว่ามันมานานแล้วไม่รู้เหมือนกันอ่ะไปครับโอเคครับยาวๆแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่อีกสัก สี่ห้า ชั่วโมงตอนนี้คือผมตกไปน่าจะใกล้ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วอีกประมาณเท่าไหร่อ่ะอีกสี่ชั่วโมงนะครับอืมตอนนี้ก็ผ่านไปยี่สิบชั่วโมงได้แล้วที่เรามาแบบตกกันเนี่ยก็เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวตัดกันมาเรื่อยๆว่าเออตอนนี้เป็นยังไงได้หรือยังนะครับเหมือนเดิมนะตอนนี้ก็เวลพันแล้วดีใจว่ะจริงๆโอเคครับเดี๋ยวเรื่อยๆครับผมโอเคตอนนี้คือผ่านไปสิบชั่วโมงแบบรวดเร็วทันใจแล้วเหมือนว่าจะมีคนตกอ๋อยังไม่ได้ใช่ไหมไม่รู้ว่ารอบที่เท่าไหร่นะครับแต่ดูนี่ เจ็ดพัน กว่าตัวครับสิบชั่วโมงของแท้ไม่ได้โม้ด้วยโอ้โห lucky เท่าไหร่ lucky หมื่นเจ็ดพัน อ่ะไม่ต้องพูดเยอะครับ เจ็ดพัน ตัวเนี่ยเดี๋ยวมาดูครับโอ้กระตุกกระตุกว่าเราจะได้เมกาโลดอนสักตัวไหมคือถ้าได้หนึ่งตัวเนี่ยผมจะรีบไปทำคอนเทนต์อย่างอื่นนะครับมันจะไม่เขาเรียกว่าไงดีมันจะได้แบบว่าคุ้มหน่อยกับคูณแปดเอออันนี้คือแม่งคูณเปล่าไม่รู้นะอ่ะคือเราปล่อยไว้ตอนแรกเท่าไหร่นะเกือบประมาณยี่สิบชั่วโมงเออตีไปยี่สิบชั่วโมงนะครับได้ secret มาสี่ตัวอันนี้คือผม เอ เอฟ เค ไปทั้งหมดประมาณสิบกว่าชั่วโมงถ้าได้สักสองตัวก็คืออยู่ในสถิติที่โอเคครับอุ้ยเลื่อนเร็วไปวะเนี่ยไม่เป็นไรปั๊บปึ๊บเพิ่มถ้าได้นะไม่มีอะไรครับถ้าได้ก็คือดีใจแค่นั้นแหละโอ้โห secret มาครับสองตัวเด้งตามที่คิดไปเป๊ะทำที่คิดได้เลยอ่ะสองตัวนะครับโอเคเอา save ไปเออแล้วก็ลืมประกาศรางวัลเลยนะครับรางวัลที่ชนะคือน้องบิวนะครับเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะครับว่าเขาเขียนว่าอะไรรางวัลไอเนี่ยไอคนที่ได้สองแสน sub ของพี่ครับนี่รางวัลคือแจกเจ้าค้อนอันนี้นะครับ hammer แบรนด์ hammer ครับคือน้องเขียนว่าเติมที่ไหนก็เสียวเสียวโดนบิดอะเอาง่ายๆนะทุกคนที่นี่อย่างเดียวที่ชัวร์คือนีโม่นี่ คือมันดีจริงๆน้องเดี๋ยวพี่ add เพื่อนไปนะน้องเบลแล้วเดี๋ยวพี่ตามไปแล้วเดี๋ยว gift หรือไม่ก็น้องทักหา Nemo Shop ได้เลยโอเคนะส่วนใครที่ไม่ได้ก็สามารถ gift game pass ต่างๆได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับแต่พี่ปักหมุดไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับร้านนีโม่นะครับโอเคเดี๋ยวเราตกกันต่อคือตอนนี้ก็ยังไม่ได้แต่เหมือนว่าผมยังไม่ได้กดน้ำยาเลยนะเออยังไม่กดน้ำยาเลยเหมือนเดิมคอนเทนต์นี้คือผมให้เวลาตัวเองสามวันนะครับก็วันนี้แล้วก็อีกวันหนึ่งถ้าอีกวันหนึ่งไม่ได้เราก็จะสุ่มแจกนะครับเอาแล้วใครจมน้ำวะน่ะเฮ้ยจมน้ำอย่างนั้นเลยเหรอกระโดดขึ้นมาก่อนคือถ้าสามวันเนี่ยผมไม่ได้นะครับผมก็คิดว่าน่าจะแจกอะไรดีแต่คิดว่าคนดูน่าจะอยากให้แจกแหละเอาเป็น Sell Anywhere อันนี้ละกันนะครับเออก็คอมเมนต์ชื่อมาละกันเผื่อไว้เลยคอมเมนต์ชื่อมาถ้าพี่ไม่ได้นะสามวันอันนี้คือวันที่สองแล้วนะครับถ้าวันที่สามผมไม่ได้อีกก็ถือว่าแพ้แต่จริงๆมันต้องเอาให้ได้ว่ะจริงๆนะ skin เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราตั้งใจว่าจะทำให้ได้ครับถ้าไม่ได้ก็คนดูอย่าว่ากันเลยนะโอเคไหมอ่ะเดี๋ยวกดน้ำยาก่อนพูดเยอะพูดแยะโอ้ยค้าง sell เลยแล้วกันล้านเจ็ดเลยเหรออ่า sell เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวใช้น้ำยาเราเราใช้ซ้ำได้ปะอันนี้คือบวกเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะใช้ซ้ำอุ้ยใช้ซ้ำได้ด้วยเหรอเท่าไหร่เนี่ยหมื่นแปดถือว่าเยอะนะครับอุ้ยมาอยู่ข้างๆกันด้วยเนี่ยคิดเลยหรือเปล่าคุณเอกอ่านว่าเอกป่าวะเนี่ย X X อ่าอ่านไม่ออกครับขอโทษทีนะ <laughs> อ่านไม่ออกโอเคเดี๋ยวเราจะใส่รัวๆนะครับอันนี้คือผมตั้งใจไว้ประมาณสักเอาสักห้าร้อย หกร้อยเอ้ยห้าร้อย ห้าร้อยนาทีประมาณหกชั่วโมงไม่ใช่ดิมัวละหกร้อยนาทีคือสิบชั่วโมงก็ผมกะไว้สักห้าชั่วโมงอ่ะก็สามร้อยใช่ไหมโอเคแม่งเป็นอย่างนี้นะแม่งไม่ใช่แบบเป็นชั่วโมงอ่ะคือมันเป็นขึ้นเป็นนาทีอ่ะก็เราจะเอาสามร้อยนาทีนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูว่าผมจะได้หรือเปล่าส่วนอันนี้ก็หมดแล้วเรียกใช่ไหมหมดแล้วโอเคครับอันนี้ก็เราก็กดไปเลยครับอันนี้เอาไม่เยอะอันนี้เอาสักประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบพอโอเคครับประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรา เอ เอฟ เค กันเลยก็อาจจะงงเฮ้ยทำไมคุณเต้ยไม่ตกนะครับตกอยู่อ่ะตกแล้วตกแล้วอัดคลิปอยู่โอเคแล้วเดี๋ยวมาเจอกันครับอีกห้าชั่วโมงโหคอนเทนต์นี้นี่ล่อไปสองวันอันนี้คือวันที่สองแล้วนะครับวันแรกเกลือก็ดูตามนี้เลยเนี่ยถ้าอันนี้หมดเนี่ยก็คือวันที่สามอันนี้คือถ้าอันนี้หมดนะตอนนี้ยังไม่หมดก็คืออยู่วันที่สองอยู่นะครับเรื่อยๆไปครับผมเมกาไปแล้วนะครับคือมีคนตกได้เดี๋ยวเรามาดูในกระเป๋าเรานะครับว่าตอนนี้ผมได้เมกาหรือเปล่าถ้าได้คือจบก็ถือว่าสองวันนะยังไม่เข้าวันที่สามด้วยนะครับตอนนี้เอาเฮ้ยเผลอเผลอกดเผลอกดเอ้ยผมว่าผมพันกว่าโคตรไวอ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าตอนนี้ผมตกไปสองแสนตัวอ่ะมาดูกันครับเราได้หรือไม่ได้หรือยังไงคือตอนนี้ไม่ไม่รู้นะใครได้อ่ะถ้าดูตรงนี้มันจะขึ้นปะไม่รู้ไม่อยากดูอ่ะเราดูที่ตรงนี้ดีกว่าขอได้ได้ปะเพราะผมมี lucky อ่ะมันก็น่าจะช่วยนิดนึงเหอะปักเฮ้ยยังยังยังถ้าได้ก็คือจบได้บ๊อบช้าครับแล้วตอนนี้เหลือประมาณกี่ชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวดูก่อนอีกสิบห้าชั่วโมงก็เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันจะวนมาอีกใครได้เมกาโลดอนแล้วก็ไปเกาะอื่นได้นะ <laughs> อยากอยู่เกาะนี้คนเดียวไม่ไม่ใช่เกาะนี้ดิอยากอยู่บ่อเนี้ยคนเดียวชิวๆจะได้แบบวิเราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้คือเราไม่รู้นะครับว่าใครได้อ่ะก็ตกตรงนี้ไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับเราก็ยังเกลืออยู่โอเคตกไปเรื่อยๆครับตอนนี้ยังเกลืออยู่เหมือนเดิมโอเคคือตอนนี้เดี๋ยวผมปรับเอฟเฟกต์ก่อนนะลืมปรับเอฟเฟกต์เลยนะครับคือตอนนี้ผ่านมาทั้งหมดน่าจะประมาณเกือบยี่สิบชั่วโมงได้สิบกว่าน่าจะสิบกว่าได้เลยนะครับก็ดูจาก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตัวอ่ะเดี๋ยวขอดูกันผมได้เป็นอะไรวะคือตอนนี้เกม Fisch อัปเดตแล้วด้วยนะประเด็นอะคลิปนี้น่าจะได้ลงที่หลังครับน่าจะลงอัปเดตก่อนได้อะไรมาใหม่วะไม่รู้นะครับอาจจะเป็นเนี่ยพวกนี้หรือเปล่าเนี่ยไม่คุ้นเลยนะครับน่าจะได้เบ็ดมาใหม่เพิ่มอ่ะคือหลักๆแล้วเนี่ยเรามาดูที่ปลาครับเดี๋ยวผมขอรับอันนี้กันน่าจะยังไม่ได้รับเยอะเลยอะโอ้ยไม่ได้ทำเลยอะ <laughs> ไม่ได้ทำเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราเปิดกันเลยดีกว่าโอ้ยผมพันกว่าแล้วเนี่ยตอนเนี้ยอุ้ยอยู่ตรงนี้ด้วยปั๊บเห็นปะเห็นทันไหมไม่รู้แหละค่อยๆเลื่อนครับสถิติของเรานะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงคือสี่ตัวในเซิร์ฟเวอร์ละคูณแปดแต่อันนี้ถ้าได้เกินก็ถือว่าโอเคซึ่งตอนนี้ผมได้สามแล้วเดี๋ยวค่อยๆนับนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บถ้าเมกาโลดอนมาก็คือจบเพราะอันนี้คือเข้าวันที่สามแล้วนะครับไปโอ้โหแม่งไม่มาอู้แต่ได้ได้ได้ secret เยอะนะคือสาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่งวันเจ็ดตัว oh my god เยอะจัดเลยถ้ากับว่าตอนนี้คือเราเกลือนะครับ <laughs> เกลือจริงโอเคเดี๋ยวเราจะไปเซิร์ฟเวอร์รักคุณแปดอีกรอบหนึ่งนะครับเนี่ยตอนนี้เหมือน Fisch It กำลังจะแบบว่าอัปเดตเลยนะดูดิป่าเดี๋ยวค่อยไปหาข้อมูลเพิ่มอ่ะมาแล้วครับเซิร์ฟเวอร์คูณแปดอีกยี่สิบสี่ชั่วโมงป่ะดูแป๊บหนึ่งนะครับอ่ายี่สิบสี่ชั่วโมงเพิ่งเติมเลยอุ้ย skin ใหม่ตรงนี้ต้องจัดแล้ววะแล้ว Robux เราเหลือด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะว่ามีอะไรมาใหม่บ้างอ๋อมีแค่อันเดียวเหรอเดี๋ยวเขาหาว่าแบบเออเกมนี้ขาย skin เยอะเกินใช่ไหม อ๋อมีแค่อันเดียวนะครับแล้วก็พวกค้อนพวกอะไรก็คือยังอยู่อีกเจ็ดวันใครสนใจก็สามารถไปจัดได้ที่ Nemo ได้เลยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราจัดอันนี้ละกันนะครับไปลองประเดิม skin ใหม่หน่อยละกันนะแปดร้อยกว่า Robux แปดร้อยสี่สิบเก้านะครับเรียบร้อยมาแล้วเดี๋ยวลองใส่ก่อนนะครับว่าเฟี้ยวเซซาหรือเปล่ามานี่เดี๋ยวขอลองตอนตอนตกนะครับว่าเป็นยังไงโหแม่งออร่าแม่งคือแบบมันเป็นไอ้นี่ปะเนี่ยสุคุนะปะเนี่ยโอ้คือมันทำเวอร์เกินอ่ะโห ไม่หักคะแนนครับอันนี้ชอบเลยแม่งอลังการจัดผมว่าสู้คาตานะได้เลยนะอันเนี้ยขับเรือเลยดีกว่าครับขับเรือขับเรือขับเรือไป หาจุดตกโหอยู่นู่นกันนะครับแม่งตกกันเยอะด้วยประเด็น <laughs> ตกกันเยอะเกินนี่เดี๋ยวขอขายก่อนโหแล้วมีเงินห้าสิบเจ็ดล้านแล้วเหรอไวมากนะมาแล้วครับตกตรงนี้แหละผมเขาปัก mutation อยู่อะดิเขาปักไม่ได้นะครับเพราะว่าอยู่ในวงเขาเนี่ยปักได้ป่าวะเนี่ยปักไม่ได้นะครับโอเคอะเดี๋ยวเราไป เอ เอฟ เค ไปเรื่อยๆครับก็เดี๋ยวถ้าได้ยังไงก็เดี๋ยวบอกเพราะว่าผมกะจะเอาให้ได้นะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้ขาดอีกตัวหนึ่งก็คือเมกาโลดอนนะครับแล้วก็อย่างที่บอกเลยนะคือมันไม่สามารถซื้อแล้วได้ achievement อะไรแล้วครับเราต้องตกเองนะครับเอาให้ได้เดี๋ยวนี้พี่ล็อกก่อนตัวอะไรเนี่ยแล้วเพิ่งได้เพิ่งได้อะล็อก mythic ก่อนเอาไว้แจกน้องๆเหมือนเดิมครับโอเคปล่อยไปครับยาวๆเฮ้ย เดี๋ยวมาเลยเหรอกำลังจะปิดคลิปโอ้โหมาแล้วครับตัวแรกของเรานะฮะ mythic รู้สึกว่าดวงมาอยู่นะเอาดีๆเนี่ยได้แต่ตัวแบบธรรมดานะครับกิ๊กก๊อกเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัวไม่รวมกับบ๊อบบ๊อบบ๊อบชาร์กด้วยใช่ไหมอืมแต่ก็ถือว่าได้ secret มาเยอะครับแต่ว่าไม่ใช่ตัวที่เราต้องการไงอันนี้คือประเด็นหลักๆเลยนะเราได้หินมาโคตรเยอะน่าจะหมดแล้วแหละเดี๋ยวขายปลาหน่อยแล้วกันนะครับเอ้ยเดี๋ยวโชว์ก่อนโชว์ปลาก่อนนี่ แค่นี้แหละเออไอ้ใช้นี่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับตัวอีเวนต์บ้านเนี้ยปูครับอุ้ยปูตัวใหญ่อยู่ <laughs> ปูตัวใหญ่อยู่นะอ่าโอเคเดี๋ยวขายแป๊บเงินกลับมาหกสิบห้าล้านแล้วอะแล้วแถมเรายังมีไอ้โทเทมอยู่ด้วย <laughs> โอ้โหอะไรวะเนี่ยกลับมาช้ำใจแล้วดีกว่าโอ้โหผมพันเกือบพันหนึ่งร้อยแล้วอะผมตกไปทั้งหมดนะครับสองแสนสองโคตรเยอะ นี่ครับเป็นเป็นสิ่งที่ผมอยากได้ใครมีวิธีบ้างอะนอกจากที่จะต้องหาเมกาโลดอนสองตัวมันมีวิธีที่แบบใช้ปลาตัวอื่นไปแลกเพื่อที่จะได้ไออันนี้หรือเปล่าครับคือตกมาสามวันแม่งไม่ออกอะน้องว่ายังไงวะมันมีวิธีนอกจากตกเมกาโลดอนไหมอะมันไม่ได้จริงๆนะเว้ยโคตรยากอะอันนี้ยากจริงคือถ้าใครทำได้เนี่ยบอกเลยนะว่ากี่วันของผมเนี่ยถ้าตั้งใจทำจริงๆก็สามวันละตอนนี้อันนี้คือวันที่สามนะครับที่ที่ไม่ได้แต่คิดว่าคอนเทนต์น่าจะจบลงตรงนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะทำคอนเทนต์อื่นแหละแม่งคือแต่ละคอนเทนต์คือเราต้องมีเวลาจำกัดนะครับไม่อย่างนั้นคลิปกว่าจะลงนี่คือเป็นอาทิตย์ที่ลงคลิปทีนึงอ่ะก็นั่นแหละครับถือว่าเกลือเสียดายว่ะแม่งอยากได้อ่ะจริงๆโคตรอยากได้เลยดูดิอ่ะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไว้คลิปหน้าๆถ้ามีโอกาสจะกลับมาแก้แค้นอีกตอนนี้ก็คือจบลงเพียงเท่านี้สำหรับการตามล่าหาเบ็ดเมกาโลดอนนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ใครชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายคนดูทุกคนนะครับผมฝากด้วยกับ Nemo Shop นะครับสนใจอะไรต่างๆก็ใช้บริการกันได้เลยนะครับผมไปละบ๊ายบาย